มาเด้อครับพี่น้อง
หยิบแตงกวาหน่อย
แฟบ
นะครับ
อีก
แกงส้มปลาดักนะครับ แล้วก็ทอดปลาดัก ต้มหน่อไม้เสริมนะครับ ผักลวกแตงกวาสดนะครับ นี่ที่เด็ดของเราน้ำจิ้ม น้ำพริกกะปินะครับ ปลาหวานทอด กินข้าวยามมื้อเช้าครับ เมนูของบ้านๆเฮาข้าวเป็นหม้อพี่น้องนะครับ มีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ไปไสนะพี่น้องช่วงนี้มันโควิดครับนะครับจังไดก็ฝากติดตามช่องกานต์channel นำเด้อพี่น้องนะครับกินข้าวกินน้ำนำกันนะครับโอ้กินตอนหน่อไม้ผักยังอาญะอยู่พี่น้องนะ ครับไปนะครับตอนปลาไว้ผู้กินแซ่บเด้อพี่น้องสาสาลูกสา มันเป็นอีหยังที่เข้ากันนะครับ พี่น้องแกงส้มกับปลาเค็มนี่ครับอันนี้กับปลาตะกูลเดียวกันปลาดุกทะเลครับนะครับ บางพื้นที่เขาจะเอิ้นดุกทะเล บางพื้นที่เขาก็จะเรียกไอ้ปลาปิ้นแก้วนะครับบางที่เขาจะเรียกปลาดักเนาะครับชอบอาศัยอยู่ในตามหินนะครับที่เด็ดของเราก็ครับมาครับ มากินนำกันแซ่บๆหาข้าวยุ่มใส่เนาะน้องเนาะตักน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำพริกกะปิคำใหญ่ๆครับบ่มีหยังหลายครับกินแต่ข้าวยอดเลย อีกจักคำครับ ประมาณนี้ครับ กินข้าวเช้าพี่น้องเนาะ มันก็เป็นเพียงบรรยากาศกินข้าวเช้านะครับ มีหยังก็กินไปพี่น้อง กินน้ำพริกกะปิ คำนี้ครับ ครับผม พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับเนาะ นี่ก็นะครับ มันมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ฝากติดตามนำเด้อครับ